สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง เชคแชมป์ มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้แปมจะพาทุกคนนะคะ มาชมหัวลากที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ และอัปเดตเนาะหัวลากที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ ซึ่งคันด้านหลังเนี่ยจะเป็นคันที่มาใหม่นี่นี่เลย หลายๆคนอาจจะเห็นในโพสต์ Facebook แล้วนะคะ ก็คือคันนี้จะมาคู่กับหางพื้นเรียบนะคะ ถ้าขายแพ็คคู่ขายได้
ใช่ครับ
และขายแยกก็ขายได้
อ่า
นะคะ
ขายคู่เท่าไหร่น้องแปม
ขายคู่ก็ราคาแม่หัวและหางนะคะ ราคาจะอยู่ที่สองล้านห้าแสนบาทนะคะ ใช้เงินในการออกรถอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าเครดิตดีมีรถอยู่แล้วนะคะ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเนาะก็ส่งค่างวดเท่าหัวหางนะ ส่งค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ หกสิบ งวด อันนี้แบบตีแบบตัวกลมๆให้เฉยๆนะคะ แล้วก็ถ้ากรณีว่าเอาหัวเดียว หัวเดียวก็หัวหัวนี้หัวเดียวนะคะ
อ่า
ก็รถปีหกหนึ่งเนาะราคาเปิดหน้าร้านไว้อยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
ตัวนี้เป็น Hino Victor สามสี่สี่นะ
ใช่
ปีหกหนึ่ง เป็นเฟืองเร็วนะ
ใช่ อืม
แปดสามเจ็ด นะ เฟืองเร็วมากๆเลย
อ่ะ
สี่จุดหกสองห้า อ่า ที่ดูเห็นๆนะ
ค่ะ
แต่งโตเต็งลงเต็งรอเรียบร้อยแล้ว คือราคานี้คือยางเดิมติดรถ
แต่งแล้วเรียบร้อย ยางเดิมแล้วก็สภาพนี้เลย เราไม่ได้ทำอะไรเยอะเพราะว่ารถมันมาสวยอยู่แล้วนะคะ
ใช่เนี่ย แต่งลงแต่งรอนะ
ใช่
เนี่ย ชุดโครเมียมพร้อมๆมาครบๆเลยนะครับ
อืม
ส่วนหางนี่คือจะเป็นพนัส
ถุงลมทั้งหมดสามเพลาด้วยกันนะคะเป็นสีม่วง
ใช่ครับ
ไม่มีแผงหน้ามานะ
ใช่
เป็นพนัสถุงลมทั้งหมดนะคะ ถ้าขายแยกตัวหางก็จะอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะคะ หางเป็นหางจดทะเบียนปีหกสี่นะคะ
อ่า
สองห้าหกสี่เลย ปีใหม่เลย
นะครับ ใช่
ปีที่แล้ว
เป็นถุงลมล้วนทั้งสามเพลาและเพลาคู่หน้ายกล้อได้
ใช่ อืม
นะครับ เป็นแล้วก็เป็นเอ่อสิบน็อตด้วยนะ
สิบน็อตด้วย
ใช่ เป็นสิบน็อตด้วย ตัวแรกๆของสิบน็อตของพนัสเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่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 ให้ดูหัวหน่อยหัวนี่เลขกิโลวิ่งอยู่ประมาณสี่แสนห้านะ
อืม
นะครับ เนี่ยสำหรับสามสี่สี่วิกเตอร์นะครับวิกเตอร์ตัวนี้เราก็มีประมาณกี่คันน้องแปมตัวนี้
นะตอนนี้ที่นับด้วยสายตา <laughs> ไม่ต้องนับด้วยสายตาหรอกมองก็รู้ว่าเหลืออยู่สี่คัน
อ่า นี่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 
ค่ะ สี่คันนี้นะคะ รถปีประมาณหกหนึ่งทั้งหมดเลย ราคาก็เท่ากันนะคะ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ส่งค่างวดก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้าบาท หกสิบงวดนะคะ ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนบาท สี่คันนี้นะ
อ่า นี่คันนี้คือเก็บงานแล้วนะ
เก็บแล้ว
ส่วนคันด้านซ้ายสุดนี่คือยังไม่ได้เก็บงาน
ใช
นี่ก็รอเก็บงานนะครับ
่
แล้วก็ใส่หมวกให้นะพวกนี้นะ
อืม
รู้สึกว่าหมวกจะโดนแตะ อ่า โดน โดนตัดมา
ตัดตัดตัดแต่งออกมา
อ่าตัด อ่า ตัดแต่งมา ไม่รู้ว่าตัดหรือแตกหรือเปล่า เลยเลยตัดแบบนั้นเลย
น่าจะเป็นรอยตัดมากกว่าว่านะ
อ่า เวลาเข้าพวกอะไรนะ เอ่อ โรงโหลดอะไรพวกนี้ติดหัวติดหมวกหรือเปล่า
ใช่
นะครับ นี่นี่นี่อีกคันนึง นี่นี่คันนึง
คันหนึ่งคือคันนี้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีวิกเตอร์สามแปดอีกคันหนึ่ง
มีคันนึงเราแต่งอยู่
ใช่ครับกำลังเก็บงานเปลี่ยนยาง
ค่ะ ตัวนั้นปีหกหนึ่งราคาตั้งไว้อยู่ที่สองสองนะคะ
นะครับ
น่าจะสองสองแหละ
สองสองนะ สองสามหรือเปล่า
นะประมาณเนี้ยสองสองสองสามใช่
ยางใหม่
เออลืมไปว่ามันเปลี่ยนยางใหม่นี่ว่ะ
ยางใหม่เลย ใช่เป็นคันนั้นเป็นยางใหม่นะครับ
เปลี่ยนยางใหม่ก็เพิ่มมาอีกแสนหนึ่งก็เป็นสองสามนะคะ
อ่าใช่ครับราคาประมาณนี้เดี๋ยวราคามาคุยกันได้ชอบใจยังไงก็
ใช่แล้ว
ต่อรองกันได้ที่หน้าเต็นท์
ใช่
นะครับ
อ๋อลืม มีเข้ามา เอส เอส เค อีกหนึ่งคัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
จอดอยู่นู่น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่าเป็นสามสี่สี่คันนั้น
ไป อืม
สามสี่สี่นะนี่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 ประมาณตัวนี้มีวิกเตอร์ประมาณสักห้าหกคัน
ใช่ หกคัน
อ่าประมาณห้าหกคัน
หกคัน
นี่ส่วนด้านนี้ก็คือติดจองแล้ว
ติดแล้วเรียบร้อย
เออแล้วก็พามาดู
แล้วก็ ฟูโซ่
ฟูโซ่หน่อย
อ่าสำหรับฟูโซ่สองคันนี้นะคะ เป็นรถปีหกสองนะคะ สองร้อยแปดสิบแรงนะคะ เข็มไมล์อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ทั้งคู่เลย
อ่าประมาณนี้ครับดูดูป้ายทะเบียนเนี่ยป้ายทะเบียนคู่กันเลยนะเรียงกันเลย
สองแสนห้าหมื่นทั้งคู่ สามแปดสามเก้า
อ่าสามแปดสามเก้านะ
อ่ะสำหรับราคานะคะ ราคาทั้งสองคันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาท ใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะคะ ส่งค่างวดแปมคิดแบบ หกสิบ งวดนะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม บาท เอ้ยเก้าร้อยเก้าสิบสาม
นะ
บาท หกสิบ งวด
นะประมาณนี้นะ
ใช่สำหรับ
ฟูโซ่
อ่ะ
มีสองคันให้เลือกเลยตัวนี้
มีสองคัน ใช่
อ่าเลขไมล์ประมาณสักสองแสนกว่านะครับ มีคันหนึ่งนะทำท่อมาแล้ว
ล่ะ ทำคันไหน น่าจะคันนู้นเพราะว่าคันนี้ท่อเล็ก
ไม่ประมาณคันคันนู้นนะอ่าอันนี้ท่อเดิมนะครับนี่
ราคานี้เป็นราคายางใหม่สิบเส้นนะคะ หน้าบิดโตนหลังยางจีนนะ
ว้าว
ได้ยางใหม่ได้ยางใหม่
ยางใหม่เหรอแต่ส่วนมากยางเราไม่ค่อยใช้ยางจีนนะคือยางหน้าเป็นแบบ
ใช่ หมายถึงว่ายางหน้าบิดโตนอ่า
ยางหน้าบิดโตนส่วนมากเป็นยางหลังเป็นอพอลโลเหมือนกับติดรถเลยเพราะ
ใช่ ใช่
ชุดนี้จะเป็นยางอพอลโลติดรถยางจากอินเดียเพราะรถพวกนี้มาจากอินเดียนะผลิตจากอินเดียนะ
อืม
ฟูโซอินเดียพูดง่ายๆคือฟูโซเบนซ์อะตัวเนี้ย
ใช่
สองร้อยแปดสิบแรงก็ใช้ดีนะส่วนมากลูกค้าเอาไปเพิ่มเพลา
คู่นั่นแหละ
เพิ่มเพลาเป็นสิบสองล้อ
สิบสองล้อ
ใช่ติดระบบ semi dump นะรอบล่าสุดก็ลูกค้าไปที่จังหวัดไหนน้องแปม
อีสานนะหนูจำไม่ได้
อีสานใช่ไหมคันนั้นก็
อีสานอีสาน
ลูกค้าให้เราติดตั้งระบบ dump เกียร์ฝากพร้อมใช้งานเลยนะครับติดตั้งพร้อมใช้งานเลยลูกค้าไปไปเสียบหางก็ใช้งานได้เลย
แล้วก็ล่าสุดที่เราปล่อยไป รู้สึกว่าจะอยู่กรุงเทพนะ
อ่า
กรุงเทพหรือชลนี่แหละจำไม่จำไม่ได้ <laughs> จำจังหวัดลูกค้าไม่ค่อยจะได้แล้วทุกวันนี้ ลูกค้าหลายจังหวัดเหลือเกิน
จำไม่ได้หลายคนเหลือเกิน
ใช่
นะครับมีด้านในอีกน้องแปม
ก็จะมีตรงนี้
หัวลาก
ตรงนี้นะคะ
ตาพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อยซีรีส์ห้าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
โปรโมชั่น ห้าหมื่น บาทยังอยู่นะคะ ถามว่าโปรโมชั่น ห้าหมื่น บาทเนี่ยจะหมดเมื่อไหร่ รถหนูหมดก็คือหมด เอาง่ายๆเลย
แต่รู้สึกว่ามันไม่หมดสักทีมันมาเรื่อยๆนะมีมาเรื่อยๆตัวนี้นะซีรีส์ห้า
ใช่ อ๋อจะมีตัวนี้สามแปด
คันแรก ใช่คันนี้สามแปดนะคันนี้หลุดจองอ่านี่คันนี้หลุดจองนะสามแปดศูนย์ซีรีส์ห้ามีอยู่คันเดียว
สามแปดศูนย์ เดียว
อ่ามีอยู่คันเดียว คันต่อไปเป็น
สามสามศูนย์
อ่าสามสามศูนย์นะคันนี้ สามสามศูนย์แล้วก็มีสามสี่สี่ตัวแรกด้วยนะ
โน่นตัวโน้น
อ่าสามสี่สี่ รถเก่าจอดมีคันหนึ่งอ่ะสามสี่สี่ตัวแรก
น่าจะคันนี้มั้ง
อืมไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลังเหรอ
กำลังเก็บงานอยู่
ก็มีคันนี้สองร้อยสิบสองแรง
ฉะนั้น ใช่ครับสองร้อยสิบสองแรงเหลืออยู่คันเดียว
ใช่
แล้วคันนี้ก็ สามสี่สี่ สามสี่สี่ประมาณปีเท่าไหร่ของแปมนี่
ปีห้าห้า
แค่ห้าใช่ไหมโอ้
คันนี้เปิดหนึ่งหกห้านะ
ปีห้าใช่ไหม ส่วนมากห้าสิบปีประมาณปีห้าหกห้าเจ็ดมั้งที่ติดกัน
เหรอ
น่าจะติดมาเพิ่มไหม ปีห้าห้าแล้วคันนี้แหละ
คันนี้ติดจองแล้ว
อ๋อติดจองแล้วนะนี่ ปีห้าห้าล้านหกแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ค่ะ
ราคานี่คือยางยังไงยางสภาพดี
ยางเดิม ยางสภาพดีใช่เลย
ติดรถเลย แล้วก็เก็บงานให้ เก็บงานให้นะใช้งบประมาณห้าหมื่นบาท
ค่ะ
อ่ะถามหน่อยลูกค้ามือใหม่
อืม
มือใหม่นี่คือใช้งบประมาณเท่าไหร่
ถามว่ามือใหม่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ถ้ารถโปรโมชั่นก็ใช้ตามโปรโมชั่นนะคะ แต่ไฟแนนซ์เขาจะดูที่เครดิตของลูกค้าอีกรอบหนึ่งด้วย นะ
อ๋อ
อันนี้แบบแจ้งไว้ก่อน ถามว่าให้ใช้เงินเท่าไหร่ ใช้ตามโปรโมชั่นของรถแต่ละล็อตได้เลย แต่ไฟแนนซ์เขาจะไปดูที่เครดิตของลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม ถ้าลูกค้าเครดิตดีก็ตามนั้นเลยห้าหมื่นบาทจบเลย
ตามนี้เลยใช้แค่นี้ แค่นี้
นะครับแต่ถ้าลูกค้า นะ
ยังไง
เครดิตแบบ
อ่อนนิดนึง
อ่าอ่อนนิดนึง
ก็อาจจะให้ดาวเพิ่มนิดหน่อยแต่ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่
อ๋อ ครับผม
เอาแต่
เอกสารก็ เหมือนเดิมใช่ไหม
เอกสารหลักๆเลยถ้าคันแรกนะคะไฟแนนซ์เขาจะถามหาในส่วนของ สัญญาว่าจ้างงานแล้วก็คนค้ำ เนี่ยคือแบบ
อืม หลักๆเลย
หลักๆเลยอะใช่
หลักๆของอ่า ลูกค้ามือใหม่
ใช่
นะครับ
ว่าถ้าเป็นพวกทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน statement อะเราหาได้อยู่แล้วไงแต่ถ้าเป็นหนังสือว่าจ้างงานแล้วก็คนค้ำอาจจะหายากนิดหนึ่ง
อืมครับผม
นะคะ
เอ๊ะหัวเหลืองเราหมดแล้วอย่างตัวนี้
หมดแล้ว
หมดแล้วนะตัวเนี้ย
หมดแล้วติดจองหมดแล้วนะติดจองหมดแล้ว
<laughs> ตอนนี้จอดสองคันไม่ใช่เลยนะ ไม่มีที่จอดมันเต็มแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็
ส่วนหกล้อตู้ตอนนี้เหลือกี่คันน้องแบบตัวนี้
อ่ะ ประมาณยี่สิบห้าคัน
ค่อยๆทยอยทยอยติดจองไปเรื่อย
แล้วก็เปิดโปรโมชั่นใหม่อีกรอบนึงด้วย
อ่ะบอกน้องบอกลูกค้าหน่อยอ่ะ
โปรโมชั่นใหม่ก็ ใช้เงิน ห้าหมื่น บาทเท่านั้น เครดิตดีใช้แค่ ห้าหมื่น เลย
ว้าวเครดิตดีคือหมายถึงว่าลูกค้า มีรถรถไม่มีรถอยู่แล้วหรือเปล่า
มีรถอยู่แล้วก็ได้หรือว่าเราเคยผ่อนพวกรถกระบงกระบะอย่างเงี้ยเราไม่ติดค้างนะคะก็สามารถซื้อได้เหมือนกันใช่
ล่าช้า ประมาณนี้เนาะ
ใช่
อืมก็ห้าหมื่นบาทก็เหมือนกับอะไรนะจ่ายค่าประกันหรือเปล่า
ก็ใช้แค่นั้นแหละ
อ่ะ ประมาณนี้จ่ายค่าประกัน
ใช่ ค่ะ
โอ้นี่มาใหม่แล้วเนี่ย สดสดร้อนๆเลยเนี่ยอันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้โห อะไรอะไรอันนี้อะไรเอ่ยครับเนี่ย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
มาอ่ามาใหม่กิ๊บกิ๊บเลยเนี่ย
เจ็ดหมื่นเหรอ
เจ็ดหมื่นกิโลด้วยเจ็ดหมื่นเท่าไหร่ครับเนี่ย เจ็ดหมื่นหกครับ คันนี้เป็นสามแปดศูนย์นะวิกเตอร์น่าจะเป็นนีโอนะ เพราะว่าหน้าเทาแล้ว มาพร้อมกับหางก้าง
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหกหกสาม
หกสามเลยเหรอ
หกสาม
ประมาณนั้นเพราะว่าเลขใหม่โคตรโคตรน้อยจัดเลย นี่นี่นี่พาเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูไป
พี่พี่จะหนีจากวอลโว่หนูไปดูคันอื่นไม่ได้นะ
ฮะ
พี่จะหนีจากวอลโว่ไปดูคันอื่นไม่ได้นะ
นี่พาไปดูที่นึงเนี่ยรถสดๆนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูคันนี้นะคะ อัปเดตวอลโว่กับสแกนเนียหน่อยเนาะ
อ่ะ
วอลโว่นะคะจะเหลืออ่าถ้าเป็นตัว สี่ร้อยสี่สิบ แรงนะคะ เป็นตัวเพลาเดียวจะมีอยู่ประมาณ สามคันนะคะ ที่มีอยู่เนาะส่วนตัวสแกนเนียนะคะ สามร้อยแปดสิบ แรงลดโปร ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คัน ลูกค้าท่านใดที่หารถราคาเบาๆอยู่ และก็อยากได้โปรโมชั่นดีๆ ก็มี สอง รุ่นนี้นะคะ สามารถแวะมาชมรถได้ที่เชคแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะ หรือไม่นะคะ ก็โทรมาที่เบอร์แบบก็ได้ สามารถ add ไลน์เบอร์แบบก็ได้ได้หมดเลย เบอร์แบบจะเป็นเบอร์
อ่า
ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปด นะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ไป
ไปพาไปดูรถ
ให้ดูให้ดูก่อน
<laughs> พาไปดูรถใหม่ๆนะ
จะบอกว่าพี่ทิพย์อะ <laughs> จะจบแล้ว
อ่าจะจบแล้วเหรออ่าดูคลิปนี้ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อกันได้เลยตัวนี้รถเลขไมล์น้อยๆเลยนี่นี่นี่สามแปดศูนย์
จะจบแล้วจะจบแล้ว
โอ้ดูเครื่อง นี่พี่คนขับอะไรครับเนี่ยครับโอ้ยเพิ่งมาถึงที่เลยครับเนี่ย ขอดูขอดูเลขไมล์หน่อยอะ
โอ๊ยมา
เลขไมล์หน่อยอะให้ดู
เจ็ดหมื่นโลนะคะเจ็ดหมื่นหกพัน เดี๋ยวจะให้ดูให้ดู นี่เลยทุกคน
เย็นฉ่ำเลย
เจ็ดหมื่นหกพันนะคะแอร์เย็นมาก
เจ็ดหมื่นพันอ่า
อ่ะเรียบร้อย
สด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 เลยคันนี้เพิ่งมาเนี่ย นี่เฟือง
เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะ ได้ถ่ายค่ะ
มาถึงเร็วมากเลยคันนี้
พี่ฟ้าแดดมากเลย
สามแปดศูนย์อันนี้ราคาเราเปิดแล้วยังเนี่ย ให้ดูสภาพครับเนี่ย รถเจ็ดหมื่นหกพันกิโลครับไม่แท้ นี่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 นีโอนีโอ นะ นีโอคือคัสซีเขาแบบ รูน้อยๆอ่ะรูน้อยไม่เจาะเยอะนะเห็นไหม นี่นี่นี่ รูน้อยนะ บางโคนยังแท้เลย นะ นี่ สามแปดศูนย์ตอนนี้มีอยู่สองคันนะ อีกคันนึงเลขไมล์อยู่ประมาณนักสองแสนสี่ นะปีหกหนึ่ง แต่คันนี้ปีหกสาม ราคาเท่าไหร่ของแบบคันนี้
ไม่ทราบ เพราะว่ารถมันเพิ่งเข้าไม่พี่ทิพย์รู้คนเดียว เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถามแกเหมือนกัน
อ่า นี่เห็นไหมนีโอสวยๆเลย นะครับคันนี้ ถ้าท่านใดสนใจคันนี้ก็ติดต่อน้องแปมหรือว่าพี่ทิพย์กันเข้ามาได้
ใช่ค่ะ เบอร์แปมบอกอีกรอบนะคะ เบอร์แปมจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง แปด นะคะ เบอร์พี่ทิพย์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่ นะคะ สนใจรถในคลิปคันไหนสามารถแคปหน้าจอนะคะ ทักไลน์แปมก็ได้ หรือว่าทักไปในเพจ Facebook นะคะ เชคแชมป์มอเตอร์ขายรถสิบล้อบรรทุกมือสองนะคะทักไปได้เลยนะคะ
อ่า
เผื่อน้องน้องแอดมินต่อรอตอบอยู่รอตอบอยู่
อ่า โอ้เสียงโคตรใสอ่ะลองเร่งนิดนึงไหม ลองฟังเสียงเครื่องเนี่ยเสียงใสมากเลย อ่า โอเคโอเคเลยเนี่ยเตอร์ นะครับสามศูนย์ไอ้สามแปดศูนย์ นะครับสามสี่สี่ทั้งซีรีส์ห้านะครับตัวนี้ มีเยอะเลยส่วนสามหกศูนย์ตัวนี้เรามีไหมมีเข้ามาอีกไหม
ยังค่ะยัง ยังไม่เข้า
เห็นบอกว่าจะมีประมาณปีหกสี่เข้ามานะ
ได้ข่าวมาเหมือนกันแต่ไม่แน่ใจว่าจะถึงพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะคะ
จะถึงมือเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ก็นั่นแหละประเด็นน่ะ
เพราะว่าลูกค้าสั่งไว้เยอะ
ใช่
สามหกศูนย์ตัวนี้
ถามว่าถามว่าเราจะได้ถ่ายหรือเปล่า
คือ เอ่อ ตอนแรกตรงเนี้ยตรงเนี้ยปกติตรงนี้จะเป็นแถวฟูไอแถวอีซูนะ
อีสุ อีสุทั้งหมดเลย
อ่าตอนนี้เป็น
ไปหมดแล้ว
เป็นแถวของฟูโซ่หัวนะ ไม่มีที่จอดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถหัวลากมือสองอยู่นะคะ หรือว่าสิบล้อหกล้อนะคะ เป็นมือสองอยู่ก็สามารถโทรนะคะ เบอร์เบอร์แปมก็ได้ เบอร์พี่ทิพย์ก็ได้ทั้งคู่เลยนะคะ
นี่สองเบอร์นี้นะนะครับถ้าอยากได้คลิปเสียงหรือว่ารูปภาพเติมเติมก็
ใช่ add ไลน์หรือทักเพจมาได้หมดเลย
ทักกันมา ครับผม
นะคะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราพาไปดูอะไรดี พวกไม่ลูกไหม
มีอยู่ มีอยู่ มีพวกแม่ลูกอยู่
อ่าพวกไม่ลูกอ่าสามหกศูนย์ปีต่ำๆหน่อยเผื่อมีลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจปีต่ำๆนะ
ค่ะ
ทั้งแม่เดียวและก็แม่ลูก
แม่ลูกค่ะ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูกำลังล้างอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
สำหรับคลิปนี้แปมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามช่องเชคแชมป์มอเตอร์ด้วย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ